ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดู โตโยต้าอัลติส cng นะครับ คันนี้มาจากคลองสี่ นี่ครับ อาการอาการของเขาคือ เราปลดเข้าแก๊สแล้วมันจะร้องติ๊ดๆอ่ะเมลถ่ายตรงนี้เห็นหน่อย ครับ แก๊สมันจะร้องแบบนี้นะครับ อันนี้อาการก็คือกล่องแก๊สล็อกนะครับ วันนี้เราจะปลดปลดล็อกกล่องแก๊สกันโดยใช้ การลงโปรแกรมใหม่นะ เป็นการ remap เข้าไป นะครับ เพื่อไปแก้ไขอาการกล่องแก๊สล็อก โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนแก้ไขกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาปลดล็อกกล่องแก๊สกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ใช้โปรแกรมของ Landilenzo นะครับสำหรับ จะมาปลดล็อกกล่องแก๊สนะครับ โอเค ตอนนี้เริ่ม เริ่ม remap โปรแกรมนะครับ ตอนนี้เสียงหายแล้ว โอเค ใช้เวลาขั้นตอนสักพักหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะแฟลชโปรแกรมเข้าไปใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้เสียงไม่ร้องแล้วนะครับ ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเข้าแก๊สแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้เข้าแก๊สแล้วนะครับ ดับนะครับ เข้าแก๊สแล้วดับ น่าจะมีปัญหาอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหาคืออะไร โอเค ตอนนี้เข้าแก๊สแล้วนะครับ เรารถมีอาการสวิง เครื่องดับนะครับ น่าจะมีปัญหาหัวฉีดอยู่นิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะไป ดูปัญหาที่ว่าทำให้รถดับอีกทีนะครับ ตอนนี้ ระบบกล่องแก๊สล็อกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว โอเคครับ